สวัสดีครับ ใช่กับผม เกมนั่นแหละ ชื่อเกม Hidden Deep นะครับ อ่ะ นี่ไง อ๋อ มันเป็นโหมด Challenge อะ Clear Area อ๋อ V คือสแกนเหรอ แล้วกดตัว C เกมมันเป็นเกม มีเนื้อเรื่องนะ ไม่มีปืนว่ะ เก็บยังไง อ๋อ ไม่มีอะไรนี่หว่า ผมซื้อเกมนี้มาตอนมันลดราคาเนาะ ก็คุ้มดีแหละ เหมือนต้องลงไปเคลียร์ ถ้าจะเอาปืนขึ้นมายังไงสกอร์เมาส์ อ๋อ ไอนี่คือเลือกอาวุธเหรอ นี่คือลูกอะไร ยา สี่เหรอ B ได้ด้วย อ่ะลองดู เมื่อกี้เราต้องลงไปเคลียร์เมื่อกี้มันเห็นเยอะมากเลยนะ โอ้65ตายละ เฮ้ย โอ้เราได้ไง ไม่มีอะไร เฮ้ย ไม่มีอะไร เคลียร์แล้ว ที่มันมีเนื้อเรื่องอ่ะแต่ ลองกดเข้ามาว่า challenge บอกมันคำว่า clear area อยู่ เลย มาทางนี้แหละ เอ้ยแต่เป็นการเปิดประสบการณ์นะ ริมขึ้นว่าอะไรแบบนี้ไม่มานี่คืออะไรสะพานเหรอ เรดี้ไม่พร้อมใช้งาน ที่เหมือนกดเลขอะไรมันจะได้ยานะเลข5อ๋อ มันดูเลือดตรงเนี้ย เฮ้ย รอดไหม รอดรอดรอด ไม่เจ๊ ไม่รู้เอ้ย เลข4ใช่ไหม คืออะไร อ๋อสแกนเนอร์เหรอ เมื่อกี้เหมือนมีอะไรอยู่ตรงนี้เลย นี่อยู่ตรงไหน อ๋อมันมีเวลาหมดตรงนี้ด้วย เพราะว่าตรงไปไม่เจออะไรก็ไปโก้ เสียงมันมีอะไรเลยอ่ะมีด้วย น่ากลัว โอ้ ลง ได้ไหม ได้ ได้แหละ นี่คืออะไร เฟรม น่าจะกระสุนเฟรมกระสุนไฟ เราต้องเคลียร์กี่ตัวเนี่ย50เหรอ มันจะมีอะไรเลย นั่นแหละ นี่คืออะไรกล่องกระสุนเหรอ คืออะไรอ๋อ แป๊บแป๊บ เสียง อ้าวตาย อิงอ๋อเกิด ที่เดิมด้วย แต่ลองใช้ อ๋อจีได้ ตายไหมเนี่ย อ๋อ เหมือนมันไม่ตายเลยเสียง มันไม่ตาย มาแล้วเสียง โอ้โห มาแล้วล่ะเสียง มันจะมีตัวเดียวนะ โอเคไม่ใช่ละ หมดไหม น่าจะ อีกเออ เกมมันเป็นเกมเล่นคนเดียวนะแต่มันมี co-op ด้วยคือเล่นเครื่องเดียวแล้วก็ใช้สองอันนะ ของจอยใช้จอยเล่นได้แล้วก็คีย์บอร์ดเล่นได้ด้วย โอ้ย จะตายแล้วเลือดอยู่42เอออ๋อ คลิกขวามันการเรียกอาวุธเร็วด้วยนะไม่ต้องใช้หนึ่งกับสองสาม คลิกขวาก็จะอย่างนี้เลย พอใช้ไงเอ้ยอะไรอ่ะ ว้าวคุณไฟ <coughs> เออใช่ป่ะหกนะ ไม่เหมือนมีอะไรตามมา เช็คสิ หมุนก่อน เหมือนนี้เมื่อกี้มันเป็นเลขสี่หรือเปล่าเออใช่ใช่ลองสิ มันหมดไปไหม หรือ250อ๋อ188แปลว่าเติมรอบเดียวเลยเนี่ย อืม เฮ้ย มันจะไม่ตายเนี่ยรอบเดียวเลย ใช่นี่ดีกว่า มีตัวอยู่ด้านบน ตาย อ๋อ ไม่ โอเค อืมไป เช็ค มันมีตัวตายเลยตามมานะ ไม่ใช่แล้วอยู่ตรงนี้ นะ เข้าไปอยู่เอ้ย ต้องวิ่งแล้วก็กระโดด เล่นมา10 นาทีแล้วเนี่ยยังได้มาแค่นี้เอง มาแล้วอะลงไปจะตายแล้ว ไม่ได้เรามา ไปโก้ ไม่มีไฟว่ะ นี่ก็ตรงไหน จุดเดียวกันด้านบนหรือเปล่า น่าจะมาจากตรงนี้ เก็บ ไม่ได้ อ๋อมันตรงได้เลย มีลิฟต์ ตรงนี้ด้วยเหรอ ไปยังไง อ๋อ นี่ไงใช้ลงด้วยเฮ้ย ทุ่มซ่ามัน โอ้ ตรงนี้น่าจะลงไปตรงนั้นเดี๋ยวลองนี่ ไม่เจออะไรเลย ใช่เหลือด้านบนละ6 นาทีแล้วเนี่ย อ่ะ ติด เขตติด แต่เกมมันก็ภาพสวยดีนะ แต่เหมือนจะไม่มีอะไรมากน่าจะเกมใหม่ๆนะ เห็นว่าเล่นออนไลน์ได้นะ แต่ยังไม่มา แต่โคออกมาแล้วอ่ะเล่นด้วยกันในเครื่องเดียว เดี๋ยว แบบ เออเออ เออ อืม มันจะมีแค่ตัวไต่ตัวหนอนแล้วก็ตัวบินได้มีแค่นี้เหรอ เฮ้ยตายแล้วน่ะ โอ้ เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้พลาดไม่เอาดีกว่า คิดยังไงต่อเราต่อชั้นบนเลยก็ได้นะ หึ จริงปะเนี่ย144 บาท ไม่เป็นไรเกมเบต้านะมั้งเพิ่งสร้างแต่ก็แพงพอตัวเลย อืม หมดแล้วเหรออ๋อหกแล้วเหรอ อืม เช็คได้หมดเจอละ ไม่น่าตายเรียบร้อย ไม่เอาละ อืม เออ ผมจริงจังเลยเกมนี้ เดี๋ยวลองปืนนี่ เช็คไปแล้วไม่มีเจ็ดตรงนั้นอะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เกมมันดูน่ากลัวนะแต่ชิลมากเลยอะ แต่ที่ตายเพราะตายโง่ โอ้มันโก้จริงๆเลย นี่อยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้ยแม่มันขยับด้วยเหรอโอ้ย ตายละ ผมคิดว่าแมปมันจะมีแค่สี่เหลี่ยม ก็ เกลี้ยงเกลี้ยง ลอง นี่ไม่มียานี่ หยิบได้ไหมไม่ได้วาง อันนี้แค่ tutorial นะ เดี๋ยวเนื้อเรื่องเดี๋ยวค่อยต่อดูก่อนว่า ดีหรือเปล่า ดีเดี๋ยวเล่นต่อ แย่ละ ได้ไหมได้ ไปเลย อ้าว อะไรอ่ะโอ้โห คนหล่อ โอ้ อ้าว เออ มันต้องลงนี้ปะ เหมือนมีคนลงเคยลงแล้วนี่หว่า กลับก่อน ตัดจบไหม เออ ก็นี่แหละ เกมมันก็จะประมาณนี้ แต่มันมีหลายอย่างนะ เดี๋ยวมาทำให้ดู ก็ จบไปแล้วกับรีวิวเนาะ ใช่รีวิวหรือเปล่า มาลองเล่นดีกว่า เออ เนี่ย หน้าเกมจะเป็นประมาณนี้ Hidden Deep เนี่ยเกมเนี่ย ลองเล่นแล้ว107 นาทีเลยเหรอ อ๋อใช่ ตอนนั้นเล่น คนเดียวลองด้วย ก็ลองไปหาซื้อดูได้ เกมมันลดราคาอยู่ ช่วงปีใหม่อะเนาะ งั้นก็ สวัสดีปีใหม่นะครับ โชคดี